เขาก็ตัดต่อ
ครับพี่น้องกับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนครับติดตามให้กำลังใจช่องอีสานบ้านน้อยครับ มากี่เขาแรงครับ น้ำพอน้ำแม่ครับอยู่ที่บ้านโนนกระทองครับอำเภอ พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องนี่เหมือนครับเมนูวันนี้ ยำเหนียม เฮ้ยเบิ่งพี่น้องสตอสตอสตอครับเบิ่งที่ไหนเบิ่งที่ไหนนี่นี่นะเมนูสำคัญพูดนะยายหน่อย <laughs> เมนูสำคัญ
อาหารสัตว์สูงครับ
อาหารสูง อา <laughs> หารสูงเดี๋ยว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  นี่ครับจิโปม
อืม
จิโปมจิโปมขุดได้พี่น้อง
ตัวนี้อาหารสัตว์ต่ำครับ
นี่อันนี้โอ้สัตว์วะเนาะพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวมันเบลออยู่ครับมันเบลออยู่ อ่า
เอออันนั้น
อันนี้ โอ้ยยังบ่ทันสัตว์อยู่เนาะ
เออเนี่ยมัน
ซูมอยู่
เออ
จิโปมแม่พี่น้องครับจิโปมภาษาภาษาไทยเอิ้นจิโกรงครับ จิโปมเนี่ยเนี่ยผู้ขุดเนี่ยนี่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 เนี่ยครับแม่ผมแท้ๆเลยเนี่ยแล้วก็เนี่ยเนี่ยนะเบิ่งทีมงานเบิ่งทีมงาน
สายไปสายมา
ได้ได้จักตัวมื้อนี้ได้จักตัว
สองร้อยสองร้อย
ร้อยห้าสิบเออสองร้อยเออ
ฮะ ฮะ เอ้ยเบิ่งครับรวมแล้วนี่นี่รวมแล้ว
อืม
นี่เบิ่งสตอครับกินกับสตอเบิ่งดิเบิ่งยายหน่อยยายหน่อยโอ้ยยายหน่อยล่ำกว่าหมู่เลย
อืม
โอ้ยแซ่บแซ่บ
เพิ่นแล้วเอ้ยยายหน่อยครับแม่จารย์บอยครับ
เออ อืม
ครับกับอีกนี่ครับนี่ทองใส อ่าลาทอง Channel ครับนี่นี่เฟซครับ
อืม
เบ้ย
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ
อืม
เบิ่งเมนู ครับเมนูพี่น้อง
อาหารสัตว์ต่ำ
อาหารสั่นต่ำ
อ้าวคุณแม่
<laughs> เพราะว่าต้องขุด ต้องขุดบ่ <laughs> สั่นต่ำ
พูดอืม
ปนอีโปม
อาหารสั่นต่ำนี่ต้องขุดแต่ว่าเป็นอาหารสุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ครับยำยำแหนม
อืม หา หาได้ยาก
ยำแหนมแล้วก็ไอ้
อืม
อันนี้ขั่วคือทอดเนอะ ขั่วเนาะ
ทอดก็ขัว
เพราะ ขั่วครับจิโปมทอดครับไอ้จิโปมขั่วครับพี่น้อง
ขัวขัวอืม
โอ้สุดยอดครับ หากินบ่ได้ง่ายเลยพี่น้องเบิ่งเถอะ
เป็นฤดู
บ่ต้องเอาขาออกเลยครับ
บ่ต้องเอาขาออกเบิ่ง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 นี่นี่
บ่ต้องเอาขาออกเลยครับ
เบิ่งหน้าต้องใส่แล้วทอดเบิ่งเบิ่งเพิ่นสิกินนี่เบิ่ง
อื
ออบ
เบิ่งเด้อ
โอ้ย
ม
โอ้โห
สุดยอดอืม
เยี่ยมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สมซื้ออีโปมบ่นี่นี่คำซ้ำนี่
ฮะ เบิ่งเบิ่ง
อืม
เออสุดยอด
อันนั้นคำโปม
กับโปมคุณ
ซื้อ
สม
อ่า
โปม
ซื่อสมซื่อเอาเอาไม้เอาไม้เบิ่งเอาไม้เบิ่ง
อืม เอาไหมเด้อ
อืม
เอาไม้เบิ่ง
นี่เขาได้ว่าโป
อืม
ป๋า
มบ่เออ
นี่นี่นี่เขาว่าอีโปมมันต้องกินคำโปมโปมจังซี่
โอ้ยหลายโพดกินหลายโพดโปมโพด
อ่า อืม
โป
เลย
ม
สุดยอดอีโปมอืม
เออสุดยอดเนี่ย
อีโปมอ่ะเออฟังซื้อ
โอ้ยครับสุดยอดครับยายหน่อยครับแม่จันบอย
เออ อืม
โปมของแท้ครับ
เออ
ขุดเองกินเองมีที่ไหนครับ
อืม อืม
เบิ่งมาทานพี่น้อง
บ่ได้หลายดอกมื้อนี้ได้สามร้อยเอง
สามร้อยตัว
อืม
พอดี โอ้จารย์บอยอยากไปเบิ่งเด้เพิ่นก็ขุดครับพี่น้องมึงมึงครับอ่อนซ่อนครับมันเป็นจังไดครับพี่น้อง
อืม
บ่ได้เอามาหมดซื่อๆแล้วนี่
โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
เออแล้วคนมืออื่น
เอาไว้ลูกไผ่
เอาเอาเบิ่ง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 สตอเจ้าหวานมั้ย
มาสต๊อก
โอ้ยสตอจากจากจากแดนบุรีรัมย์
เฮ้ย
อืม
มื้อนี้มาฝากญา
อันนี้อาหารชั้นสูง
อ่านชั้นสูงครับ
อืม
มันอยู่ตรง
เอาเออ
อยู่ อยู่ปลายยอดพุ่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเกะเดี๋ยว
ยา ยาก็ดีใจลูกไผ่เอามาฝาก
อ่าอ่าจิ้มจิ้มแล้วจิ้มแล้วญา
เออ
อื
สุด
แซ่
ม
ยอดสุดยอดเออ
บ
สตอคำโปมอีกแล้ว
บ่ถูอีโปมดอก
อืม
นี่จังแม่นอีโปมแท้
เอ๊ะอันนี้โปมแท้โอ้โหโปมโพดเลยอันนี้โปมแท้
พอแล้วโอ้ปูมหลายเทื่อหมดเลย
นี่โปม
โอ้โปม
เออปมเออ
ปูมหลายเทื่อหมดแล้วเลยนี่
เออสุดยอด
เอ๊ะเขาเจ้าว่าอย่าโปมเลยเด้อข่อยบ่ได้กินได้ติ ข่อยบ่ได้กินได้ติเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องมายามมายามบ้านครับโอ้ครับความสุขเล็กน้อยอันถ้าแม่ได้จักตัวก็มื้อนี้
อืม
สามร้อย
สามร้อยอันทั้งนี้จักตัว
เนี่ยหาเออ
ห้าตัว
ห้าร้อย
อ่ะโต
ตัวนี้ได้ร้อยเออ
แมนบ่
อันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่
เออได้ร้อยเออ
เอ้โอ้ยยายนางยายนาง
เออ
ยานางได้ห้าร้อยโอ้ยเท่าไหร่ก่อน
เออ ร้อยเออ
โอ้ได้ร้อยตัว
ตัวนี้หาตัวนี้เด็กเขานั่งดู
ปาดเกือบพันตัวพี่น้อง
เออ เออ
อันนี้อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับนี่อันนี้ส่วนหนึ่งที่เอามากินเขาครับ
พูดมา
อืม
อืมเอาไว้อีกอยู่สองอย่างเอาไว้ให้ลูกไผ่
อืมส่วนหนึ่งมากินเขาแต่ว่ามอมไปแล้วมันประมาณร้อยตัวอย่างพวกนี้
ถ้ามึงซื้อเป็นอย่างอีกบ่
เอา
เออ
เบิดแท้
เออ
ยังใช่ยังใช่
พอแล้ว
ถ้ามาปมเออ
เบิดแท้เบิดแท้ว่าซั่นนะ
เออ
เอากับกัดขึ้นชื่อว่าโปมเนาะ
โปมโอ้โปม
เออปมเออ
เอ้ยอ่ำเลย
อืม
เออ
ของแท้ครับพี่น้องครับโอ
โอ้สุดยอด แซ่บ
อืม้
ครับ
อีหลี
ติดตามเด้อพี่น้องครับ
อีสานบ้าน
ช่องอีสานบ้านน้อยครับผมนี่ของแท้เลยพี่น้อง
อืม
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ยแม่จานบอยเด้
เนี่ย เนี่
อ
เนี่ย
ย
จังไดก็คอยเชียร์นี่เด้
แม่จันบอยเอง เอ้
อ
ยมาทานครับพี่น้องครับ
เออ เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจครับช่องอีสานบ้านน้อยครับ
เออ
ฝากคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ